อยากไปญี่ปุ่นเด้ มันต้องไปจั่งใด มันต้องเริ่มจากใดก่อนวะ ถ้าเกิดว่าไปแล้วจะเลือกงานจั่งใด งานใดมันดี งานใดเงินมันหลาย วันนี้นะผมก็จะมาคลายข้อสงสัยทุกอย่างนะครับ เหมือนที่ไฮไลท์นะครับ อยากมาญี่ปุ่นเริ่มต้นยังไงนะครับผมขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับผมเลือกงานแบบใดที่ได้เงินดีนะครับผมแล้วก็อายุเท่าไหร่มาทำงานที่ญี่ปุ่น ใช้วุฒิอะไรในการสมัครนะครับผมและคลิปนี้ผมมีคำตอบครับ กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับอูรูพัชระอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่อยากมาญี่ปุ่นนะครับผมบอกเลยว่าง่ายๆนะครับสี่ขั้นตอนในการไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือการเลือกระหว่างไปของรัฐบาล หรือว่าบริษัทจัดหางานหรือเอกชนนั่นเองซึ่งทั้งสองอย่างนะครับต่างกันนิดเดียวนะครับผมใครที่จะไปของรัฐบาลก็พิมพ์เข้าไปใน Google เลยครับว่า Im Japan นะครับโครงการไปญี่ปุ่นนะครับหรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมจะใส่เป็นลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมใครที่จะมาของบริษัทจัดหางานกฎหมายไทยรับรองนะครับผมเพื่อนๆก็เข้าไป search หาดูได้นะครับโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมที่ไหนถูกที่ไหนแพงที่ไหนใกล้บ้านนะครับสอบถามเขาเลยว่าไปญี่ปุ่นบริษัทคุณต้องใช้งบเท่าไหร่แบบนี้เลยครับให้มันจบครั้งเดียวแล้วก็มาเปรียบเทียบนะครับผมคุณก็จะได้บริษัทที่ถูกนั่นเองหรือว่าใครอยากให้ผมแนะนำนะครับบริษัทจัดหางานนะครับที่ถูกนะครับผมก็ inbox มาทาง Facebook ได้เลยนะครับเราก็มีแฟนเพจอยู่ข้างล่างครับเพื่อนๆก็เข้าไปแล้วก็ inbox มาได้เลยต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับผมการสัมภาษณ์งานกับคนญี่ปุ่นขั้นตอนนี้ก็จะเริ่มได้คุยกับคนญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วครับการสัมภาษณ์งานนะครับมีสองแบบหนึ่งคือคนญี่ปุ่นมาสัมภาษณ์เองแล้วก็สองก็คือการวิดีโอคอลมาสัมภาษณ์นะครับผมการสัมภาษณ์นะครับผมคุณต้องขอวันหยุดเพื่อไปสัมภาษณ์งานนะครับผมและงานที่จะสัมภาษณ์นะครับมันก็มีหลายงานมากนะครับทุกคนสามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองถนัดไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมนะครับผมงานโรงงานงานอาหารนะครับงานดูแลผู้สูงอายุแล้วก็งานเกษตรนะครับทุกคนก็ต้องโทรถามบริษัทจัดหางานหรือว่าโครงการ Im Japan นะครับทุกคนก็ต้องเช็คเลยว่ามีงานแบบไหนแบบไหนแต่ผมก็จะบอก trick อีกอย่างหนึ่งนะครับในการเลือกงานคือเลือกงานที่ใช้ฝีมือครับผมทำไมผมถึงบอกว่าต้องเลือกงานที่ใช้ฝีมือก็เพราะว่างานฝีมือนะครับมีโอกาสมากกว่านะครับที่ค่าแรงมันจะสูงนั่นเองอย่างเช่นงานเชื่อมนะครับผมใช้ฝีมือนะครับในการเชื่อมค่าแรงนะครับก็อาจจะสูงกว่านะครับพวกที่ทำงานโรงงานปกตินะครับผมแล้วก็นะครับผมอีกนิดนึงผมจะแถมให้อีกนิดนึงคือคนที่นะครับผมทำงานอยู่แล้วลาออกมาเรียนรอเพื่อสัมภาษณ์งานอันนี้ผมบอกเลยว่าอย่าหาทำครับผมอย่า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 เลยแบบประสบการณ์ส่วนตัวเลยครับมีพี่นะครับผมที่เขาทำแบบนี้นะครับแล้วมันประสบปัญหาอย่างหนึ่งกว่าเขาจะได้งานนะครับปาไปแล้วครับเกือบปีกว่าจะได้บินอีกนะครับผมงบมันก็บานไปไปเรื่อยๆครับเรากินเราใช้ทุกวันนะครับต้นทุนที่เราจะบินมาญี่ปุ่นอ่ะสูงมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับแล้วก็วุฒิที่ใช้สมัครนะครับผมในการไปทำงานญี่ปุ่นก็คือวุฒิม สาม ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็อายุตั้งแต่ สิบเก้าถึงสามสิบห้า ปีนะครับแล้วแต่บริษัทนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับผมในกรณีที่เราได้งานแล้วครับทุกคนเราได้งานปุ๊บเราก็ต้องไปตรวจโรคนะครับผมตรวจโรคนะครับผมก็จะมีโรคต้องห้ามที่ห้ามไปทำงานต่างประเทศก็คือไวรัสตับอักเสบ บี หรือว่า เอช ไอ วี นะครับผมวัณโรคก็มีอีกหลายโรคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อให้ทุกคนไปเช็คนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับขั้นตอนที่สามก็คือการเรียนภาษาครับผมทุกคนพอเราได้งานแล้วเราก็มาเรียนภาษาเลยครับการเรียนภาษาจะเรียนระหว่าง สามถึงสี่ เดือนนะครับปกติจะเป็นเท่านี้นะครับผมเรียนให้เราเข้าใจภาษาเขานะครับเราสามารถพูดได้สามารถตอบได้ฟังรู้เรื่องนะครับและที่สำคัญก็คือเรียนเพื่อรอเอกสารการบินครับผมเพราะแบบนี้ไงครับผมก็เลยแบบว่าไม่อยากให้คนนะครับมาเรียนก่อนนะครับค่อยมาสัมภาษณ์งานนะครับมันก็จะเสียเวลาตรงนี้ไประหว่างเราเรียนอยู่นะครับเราก็จะได้รอเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญาจ้างนะครับ ซี โอ อี เอกสารในการบินนะครับทุกอย่างนะครับเราก็จะรอนะครับเพราะว่าเอกสารกว่าจะส่งมานะครับให้นายจ้างที่ญี่ปุ่นแล้วก็ให้นายจ้างกลับมาก็จะเป็นเบ็ดเสร็จในขั้นตอนที่สามนะครับผมเรียนและรอเอกสารการบินนะครับผมต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่ครับขั้นตอนสุดท้ายของเรานั่นก็คือการเตรียมตัวก่อนบินนะครับผมการเตรียมตัวก่อนบินคือต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งคือตรวจร่างกายครับผมเราต้องตรวจร่างกายครั้งที่สองนะครับเพื่อเช็คว่าเรามีโรคอะไรหรือเปล่านะครับตรวจเหมือนกันกับที่เราสัมภาษณ์งานเลยครับอย่างที่สองนะครับเราต้องอบรมบินนะครับสิ่งไหนที่เขาห้ามเอาไปญี่ปุ่นสิ่งไหนที่ห้ามนำเข้าประเทศสิ่งไหนผิดกฎหมายเขาก็จะแจ้งเราในวันนั้นนะครับพออบรมเสร็จนะครับผมก็จบในขั้นตอนที่สี่นะครับผมเราก็จะได้บินตามกำหนดนะครับที่บริษัทกำหนดนะครับผมและนี่ก็คือสี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการมาทำงานที่ญี่ปุ่นเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน inbox มาได้นะครับทาง Facebook ก็ได้ครับผมมีแฟนเพจไว้อยู่นะครับและคลิปนี้ครับถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับผม